สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องเฟสสองรอบใหม่ ใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่เท่าไหร่ ไม่โดนตัดสิทธิ์ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคำถามที่มีเพื่อนๆหลายคนสอบถามเข้ามานะคะว่า คนที่เพิ่งจะลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา จะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่เท่าไหร่ จึงจะไม่โดนตัดสิทธิ์นั่นเองค่ะ ฝ้ายหาคำตอบเรื่องนี้มาให้ทุกคนแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคนละครึ่งเฟสสองรอบใหม่นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาทบทวนเงื่อนไขในการใช้สิทธิ์ของประชาชนในโครงการคนละครึ่งกันก่อนนะคะ แน่นอนค่ะว่าโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองค่ะ รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ได้รับสิทธิ์จ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ต่อมาค่ะ จำกัดสิทธิ์ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยยอดรวมการใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทตลอดโครงการนะคะ ไม่หักสิทธิ์หากใช้ไม่หมดในแต่ละวัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าหากว่าเราไม่มีการใช้งานในแต่ละวันนะคะ วันนั้นเราไม่มีการใช้เงินหรือว่าใช้จ่ายเลย ระบบก็จะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้เข้ายอดรวมของผู้ได้รับสิทธิ์ และจะคำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลา หกโมงเช้าของทุกวันนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ และก็ใช้ได้ในช่วงเวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มเท่านั้นค่ะ และสุดท้ายจะตัดสิทธิ์ถ้าหากว่าเราไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน ระบบจะทำการตัดสิทธิ์คนละครึ่งของผู้ได้รับสิทธิ์ตลอดโครงการค่ะ นี่คือเงื่อนไขของเขานะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูค่ะว่าอยู่ในเว็บไซต์ของคนละครึ่งนี่แหละค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปลงทะเบียนเนี่ย จะสังเกตได้ว่าจะมีเงื่อนไข มีหลักเกณฑ์ต่างๆให้เรากดยอมรับหรือว่ากดอ่านทำความเข้าใจด้วย แต่ว่าหลายคนบอกว่าไม่อ่าน เพราะว่ากลัวลงทะเบียนไม่ทัน <laughs> ก็เลยติ๊กถูกอย่างเดียวเลยกดยืนยันอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยค่ะว่าหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนั้นมีอยู่ทั้งหมด สาม ข้อใหญ่ๆด้วยกันค่ะ ซึ่งข้อแรกนะคะเป็นเรื่องของสาระสำคัญของโครงการคนละครึ่งค่ะ ซึ่งข้อหนึ่งเนี่ยนะคะจะมีข้อย่อยอยู่ทั้งหมด หนึ่งจุดหก ข้อย่อย ก็เรียกว่ามี หก ข้อย่อยนั่นเอง เป็นเรื่องของการใช้สิทธิ์ครั้งแรกก็จะอยู่ในข้อ หนึ่งจุดสี่ ในวงเล็บที่ ห้า ด้วย เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะอ่ะไปดูข้อที่สองใหญ่กันก่อนเลย สำหรับข้อที่สองเงื่อนไขบอกเอาไว้ว่าเป็นหลักเกณฑ์และเงื่อนไขสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อสองใหญ่ก็จะมีทั้งหมดอีก สองจุดห้า ข้อย่อยนะคะ และสุดท้ายค่ะ เป็นหัวข้อที่สามเป็นเรื่องข้อความตกลงยินยอมของประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ข้อสามใหญ่ก็จะมีทั้งหมดอีก สามจุดแปด ข้อย่อยนะคะ ซึ่งต้องอ่านให้ละเอียดในทุกๆข้อนะ แต่ที่จะคุยกันในคลิปนี้ประเด็นโฟกัสมาที่เรื่องนี้ค่ะ อยู่ในข้อหนึ่งใหญ่และหนึ่งข้อ หนึ่งจุดสี่ ย่อยในวงเล็บที่ห้าค่ะ ตรงนี้นะ บอกเอาไว้ชัดเจนนะคะ เรื่อง ผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการระยะที่สอง จะต้องใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน นับแต่วันถัดจากวันที่ได้รับข้อความสั้นหรือว่า เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าได้รับสิทธิ์ หากไม่ใช้สิทธิ์ภายในเวลาดังกล่าว จะถูกตัดสิทธิ์ ในกรณีประชาชนลงทะเบียนสำเร็จก่อนวันที่โครงการระยะที่สองเริ่มเปิดให้ใช้สิทธิ์ ระยะเวลาดังกล่าวจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่โครงการระยะที่สองเริ่มเปิดให้ใช้สิทธิ์ค่ะ อันนี้แปลไทยให้เป็นไทยนิดหนึ่งนะคะ ใช้แค่นี้พอความหมายตรงนี้ครอบคลุมหมดแล้วค่ะ ก็คือตรงนี้หมายความว่าโครงการเฟสสองเนี่ยนะคะ เขาให้เริ่มใช้งานได้ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเป็นต้นไปนะคะ ใช้ได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเลย แต่เงื่อนไขบอกว่าต้องใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน และให้นับจากวันที่เริ่มเปิดให้ใช้สิทธิ์ของโครงการระยะที่สอง ก็คือนับจากวันที่ ยี่สิบห้า ไป ถ้าใครได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันสิทธิ์ว่าจะต้องเปิดใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ก็เป็นเรื่องปกติถูกไหมคะ เข้าใจได้ แต่ถ้าใครไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส เลย แต่ว่าได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้ก็แน่นอนให้เริ่มนับจากวันที่เปิดให้ใช้สิทธิ์ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม นับไป สิบสี่ วันก็จะไปครบ สิบสี่ วันในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะ อย่าให้เลยกำหนดนะคะ และที่สำคัญค่ะ หลายคนบอกว่าไม่เคยอ่านเลย สาม ข้อใหญ่ๆที่ว่ามา แล้วก็มี สาม ข้อย่อยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ติ๊กถูกแล้วก็กดยืนยันเพื่อลงทะเบียนไปอย่างเดียว <laughs> ก่อนหน้านี้ไม่เคยอ่านใช่ไหมคะ อ่ะ ต้องทำความเข้าใจนะ ฝ้ายสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเฟสสองรอบใหม่ต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ใช้สิทธิ์ครั้งแรก แปลว่าจะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกระหว่าง ยี่สิบห้า มกราคม ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ หลังจากนี้ก็จะโดนตัดสิทธิ์นะคะ และที่สำคัญใช้สิทธิ์ครั้งแรกเป็นการเปิดใช้สิทธิ์เอาไว้ก่อน เราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ ต่อจากนั้นเราจะใช้ทุกวันหรือไม่ใช้ทุกวันก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกค่ะ เพราะว่าวงเงินสิทธิ์ที่เขาให้มานั้นเราจะใช้ได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ นะคะ ช่วงนี้เท่าที่สังเกตดูนะคะ หลังจากที่แอปเป๋าตังอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด สิบจุดสองแปดจุดศูนย์ เนี่ย ดูเหมือนว่าหลายคนจะทำการยืนยันตัวตนไม่ผ่านสักที เพราะฉะนั้นฝ้ายแนะนำว่า ให้ไปทำการยืนยันตัวตนที่กรุงไทยให้พนักงานทำให้แป๊บเดียวค่ะ จะเสียเวลาก็แค่รอคิวยาวไปหน่อยถ้าหากว่าสาขาไหนที่คนเยอะเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ